สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แฟรงค์ครับ
แบงค์ครับ
วันนี้เป็นการทดลองเรื่องความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองนะครับ มีเครื่องเคาะสัญญาณเวลา แถบกระดาษ นาฬิกาจับเวลา ถุงผ้าบรรจุทราย 500 กรัม และขาตั้งครับ
เริ่มการทดลองแรกนะครับ ก็คือเราจะใช้เครื่องเคาะสัญญาณเวลานะครับกับ แล้วก็เริ่มด้วยคือนำถุงทรายครับ ขนาด 500 กรัมนะครับ มัดกับแถบกระดาษนะครับ จากนั้นครับ เปิดเครื่องเคาะสัญญาณเวลานะครับ แล้วปล่อยถุงทรายให้ตกแบบอิสระลงไปกับพื้นนะครับ
จากแถบกระดาษที่ได้นะครับ เราจะนำไปวัดหาระยะของแต่ละจุด แล้วนำระยะเนี่ยไปคำนวณหาค่า ตามสมการต่อไปนี้ครับ
ครับก่อนที่เราจะไปคำนวณหาค่า g นะครับ เราต้องเริ่มด้วยสูตรนี้นะครับ v เท่ากับ s ส่วนด้วย t นะครับ v คืออัตราเร็วนะครับ มีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีนะครับ s คือระยะห่างระหว่างจุด2จุดจากแถบกระดาษที่เราได้ทดลองไปข้างต้นนะครับ มีหน่วยเป็นเมตรครับต่อไป t เท่ากับ1/50 วินาทีนะครับ ครับต่อไปเป็นสูตรการหาค่า g นะครับ g เท่ากับ v ส่วนด้วย t นะครับ g คือความเร่งนะครับ มีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับ v คืออัตราเร็วครับ ที่ได้จากสูตรที่เราคำนวณจากครั้งที่แล้วนะครับ t คือเวลานะครับ เท่ากับ1/50 วินาทีนะครับ ครับสำหรับการทดลองต่อมานะครับ ก็คือเรามีถุงทรายเหมือนเดิมครับ ขนาด 500 กรัม มัดกับเชือกขนาดยาว 60 เซนนะครับ แล้วก็มัดกับขาตั้งนะครับ เราจะปล่อยให้ถุงทรายแกว่งไป 10 รอบนะครับ โดยที่ 1 รอบจะอย่างนี้นะครับ เรียกว่า 1 รอบนะครับ เราก็จะปล่อยให้มันให้ครบ 10 รอบแล้วจะจับเวลานะครับ 1 รอบนะครับ 2 รอบครับ 3 รอบ 4 รอบนะครับ 5 6 7 8 9 10นะครับ แล้วก็เราก็จะบันทึกเวลานะครับ 9 10 ครับ ต่อไปเป็นสูตรการหาค่า g นะครับ จากการทดลองการแกว่งถุงทรายนะครับ โดยที่เราจะเริ่มต้นที่ t เท่ากับ2 pi square root L ส่วน g นะครับ t คือระยะเวลาในการแกว่งถุงทรายใน 1 คาบนะครับ มีหน่วยเป็นวินาทีนะครับ L คือความยาวเชือกที่ใช้ในการแกว่งนะครับ มีหน่วยเป็นเมตรนะครับ G คือความเร่งนะครับ มีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีกำลังสองครับ ครับจากสมการเมื่อสักครู่นะครับ เราจะได้ค่า g เท่ากับ 4 พายกำลังสอง L ส่วนด้วย t กำลังสองนะครับ ต่อไปก็เราจะเปลี่ยนความยาวเชือกนะครับ ในขนาดต่างๆ แล้วก็ทำการทดลองซ้ำแล้วก็บันทึกผลการทดลองนะครับ
สรุปผลการทดลองนะครับ จากการทดลองข้างต้น เป็นการหาค่าความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกแบบง่ายๆ สามารถไปลองทำเองก็ได้นะครับผม
ขอบคุณครับ